สวัสดีจ้า เจอรี่
<laughs> สวัสดีครับพี่น้ำผึ้งนะ
โอ้ นี่ จัดบ้านใหม่เหรอ
ครับก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับเป็นไงครับ
อืม อ๋อโอเคเลย
<laughs>
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมก็นั่งอ่านอะไรเพลินๆครับก็มาถึงในเรื่องของคำแนะนำวิธีการลดอุบัติเหตุในการใช้รถทุกชนิดในการขับขี่ช่วงหน้าร้อนที่แสงแดดจ้าแบบนี้ครับอืม
อืมน่าสนใจดีนะเออแล้วเขาบอกว่าไงต่อ
ครับ อ๋อนี่ครับเขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนที่แสงแดดจัดจ้าอาจส่งผลทำให้ผู้ที่ต้องขับขี่รถเป็นเวลานานๆเกิดอาการสายตาพร่ามัวมองเห็นไม่ชัดและอ่อนเพลียซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ครับดังนั้นการสวมใส่แว่นตากันแดดจึงจำเป็นมากสำหรับผู้ที่ขับขี่และผู้ที่ต้องอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานเพราะนอกจากจะช่วยป้องกันสายตาจากรังสี ยู วี เอ และรังสี ยู วี บี ที่เป็นสาเหตุของการเกิดต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมแล้วยังช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยครับ
อย่าว่าแต่ขับรถเลยนะแค่นั่งรถอยู่เฉยๆเนี่ยแหละพอเจอแดดจ้าๆพี่ก็เพลียละ
ใช่ครับฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องขับรถควรจะต้องสวมแว่นกันแดดทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
อืม เออเจอรี่พูดแบบนี้เนี่ยนะพี่ว่านะต้องไปหาซื้อแว่นกันแดดน่ะให้คนขับรถพี่สักอันแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเขาแล้วก็ของพี่ด้วย
ใช่ผมเห็นด้วยเลยครับควรจะมีให้เขาอย่างน้อยหนึ่งอันนะครับ
อ้อ เออใช่ให้เขาพกติดตัวไว้เลย
อืม ใช่
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ